สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด อยากทำสงครามหรือ จตุพรถามเดือดทักษิณ สามกุมภาพันธ์ นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน โดยกล่าวถึงสถานการณ์ทางการเมืองตอนหนึ่งว่า การโหมโรงเลือกตั้งกำลังวิวัฒนาการไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่ชนิดไม่น่าเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ตนเคยย้ำเสมอถึงคุณทักษิณชินวัตรได้ก่อกองไฟกลับบ้าน โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่ก่อไฟนี้ได้ปลุกผีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นมา ซึ่งรับรู้กันชัดเจนแล้วว่าการบริหารช่วง แปด ปีกว่าที่ผ่านมานั้น สะท้อนถึงหนทางไปต่อทางการเมืองนั้นยากเหลือเกิน ดังนั้นเมื่อคุณทักษิณมาก่อกองไฟกลับบ้าน โดยไม่ได้แก้กฎหมาย ไม่ใช้พรรคเพื่อไทย และไม่อาศัยพลังประชารัฐ ยิ่งไปชุบชีวิตทางการเมืองที่ตายแล้วของพลเอกประยุทธ์ได้ฟื้นขึ้นมาอีก นายจตุพรกล่าวว่าสิ่งที่สำคัญของปรากฏการณ์ทักษิณจะใช้หัวใจกลับบ้าน ส่อแนวโน้มจะเกิดเหตุการณ์สองซีกเผชิญหน้ากัน โดยในซีกเชื่อมั่นพลเอกประยุทธ์จะออกมาคัดค้านเพื่อหยุดทักษิณและทำให้ประชาชนลืมชะตากรรมบ้านเมืองที่พลเอกประยุทธ์กระทำในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา อีกทั้งฝ่ายทักษิณยังไม่ทบทวนบทเรียนเมื่อครั้งเป็นรัฐบาลแต่ไม่ยอมกลับบ้านเอง จึงทำให้ประชาชนเสียโอกาส ได้รับนิรโทษกรรมออกจากคุก ในคดีการชุมนุมการเมืองไปถึง แปด ปี เช่นกัน รวมถึงกรณีที่คณะยึดอำนาจ สมคบและสมยอมกันให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางออกนอกประเทศ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นวิกฤตที่รอการปะทุขึ้น นายจตุพรยังกล่าวอีกว่า เมื่อมาถึงจุดนี้ต้องพึ่งพาประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เพราะการแสดงออกที่ตนมีต่อทักษิณ เราต้องเตรียมใจรับแรงเหวี่ยงด้วยวิธีการต่างๆ โดยเรื่องราวที่ตนพูดนั้น คนที่ร่วมสู้ด้วยกันมาทุกฝ่ายย่อมรู้ดีว่า ไม่มีอะไรเป็นความเท็จที่ออกมาตอบโต้ได้ คงมีแต่คนที่ไม่รู้เรื่องการชุมนุมออกมาชี้แจงตอบโต้แทนเท่านั้น ยังไม่เท่านั้น คนพวกนี้น่ะ ก็ออกไปพบพี่น้องกลุ่มต่างๆ ในพื้นที่ให้แถลงตอบโต้ผม ล่าสุดน่ะ จะมีที่ขอนแก่นมาตอบโต้ ซึ่งผมน่ะเห็นใจประชาชนที่สุด เหมือนวันก่อน โกรัสภาคใต้ออกมาโต้ ซึ่งผมน่ะจะไม่ตอบโต้อะไร เพราะ ไม่ได้เป็นแกนนำไม่รู้เรื่องอะไร โดยมีกรณีหนึ่งในวันหนึ่งนั้นเขาพูดว่าจะลงเลือกตั้งจึงขอบริจาคเงินให้กับพรรคจำนวนหนึ่งทำให้ทุกคนช็อกในคำพูดแต่คนที่ตกใจมากที่สุดก็คือทักษิณ นอกนั้นยังมีกรณีของการถูกดำเนินคดีในศาลเขาให้การโดยไม่รู้ว่าตัวเองนั้นกำลังติดคุก ซึ่งวันนั้น เขาขอให้ผมเป็นพยานผมนั่งอยู่ในศาลด้วยจึงขอความกรุณาจากศาลให้เขานั้นไปเตรียมการในเรื่องของทนายก่อน สิ่งนี้น่ะแสดงให้เห็นถึงการไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ความคืบหน้าล่าสุดผ่าดวงทักษิณแพทองธารปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชะตามีแตกแยก สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชมทัศน์ ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยผ่าดวงวิกฤตทายาทตระกูลชินวัตรหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรวัย สามสิบเจ็ด ปี ตามราศีเกิดตกเกณฑ์รอบอายุเข้าเคราะห์มีดวงปะทะก่อให้เกิดการแตกแยกทั้งในดวงชะตาของตนเองและราศีปีพศ กำลังธาตุทำลายก่อให้เกิดการสูญเสียทรัพย์เพราะลัคนาดวงคุณทักษิณทับดวงชะตาลากไปก็ไร้ประโยชน์ หากอยากให้บุตรสาวเล่นการเมืองบิดาต้องปล่อยให้บุตรสาวเดินได้ด้วยตัวเอง อย่าเอาชะตาชีวิตของตนเองนั้น มากดดวงชะตาบุตรสาวเช่นการเมืองเพราะความอาฆาตเพราะดวงชะตาราศีถูกทับ ด้วยดาวแห่งโมหะจริตเพราะความพยาบาทจะทำให้ทายาท ที่ไร้เดียงสาจะกลายเป็นเหยื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ต้นปีรอบอายุนางสาวแพทองธารเข้าเกณฑ์รอบอายุเข้าเคราะห์ก่อให้เกิดเหตุความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งก่อให้เกิดอุปสรรค ไม่ได้ดั่งใจที่ปรารถนา เพราะราศีดาวอังคารเคลื่อนตัวทับดวงชะตากลายเป็นวิบากกรรมอุปสรรคคดีความสร้างความปั่นป่วนอย่าฮึกเหิมตามบริวารจะพรานติดร่างแหไปด้วย บริวารหลุด แต่นายน่ะไม่หลุดเพราะดวงชะตาตนเอง มีดวงแตกแยกพลัดพรากไม่สมหวังสับสนไม่มั่นใจตนเองลังเล ถึงแม้นจะมีความเป็นผู้นำแต่ราศีบ่งบอกถึงความต้องพลัดพรากหากไม่ระวัง ผู้นำหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยทายาทชินวัตรสู่รอบอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุปสรรคแห่งชีวิตหากไม่ระวังเมื่อราศีดาวอังคารทับดวงชะตาปัญหาความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งจะเกิดขึ้น สิ่งที่คาดหวังจะไม่ได้ดั่งใจ หากคาดหวังและห่วงใยครอบครัวมากเกินไปกลายเป็นวิบากกรรมจะเกิดขึ้น เพราะรู้เท่าไม่ถึงการดวงชะตามีดวงแตกแยกทั้งดวงชะตาตนเองและรอบปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก และจากลัคนาทับดวงชะตา ทักษิณชินวัตรจะยิ่งเจ็บปวดมากขึ้น หากดันทุรัง เตือนอย่าหลงคารมบริวาร เพราะอาจจะทำให้ล่มสลายได้เช่นกัน ความคืบหน้าล่าสุด โดนแล้ว บุกร้องนายก ปมแรมโบ้อีสาน หลอกวิ่งเต้นโครงการรัฐ หกร้อย ล้าน ทำร้ายร่างกาย เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ นายวีระสมความคิด อดีตประธานยุทธศาสตร์ แผนงานต้านคอร์รัปชัน พรรคเสรีรวมไทย พร้อมผู้เสียหาย ยื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ ทำเนียบรัฐบาล ถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อเปิดเผยถึงพฤติกรรมคนสนิทของพลเอกประยุทธ์ ตามที่มีผู้ร้องเรียนกับตนว่าถูกหลอกว่าสามารถวิ่งเต้นให้ชนะการประกวดราคาของรัฐได้ เมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มูลค่าเกือบ หกร้อย ล้านบาท แต่สุดท้ายไม่ชนะการประกวดราคาดังกล่าว แต่เมื่อทวงถามเพื่อขอเงินคืนปรากฏว่าไม่ได้รับเงินคืนและยังถูกทำร้ายร่างกายอีก นายวีระกล่าวว่า ก่อนหน้านี้นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษาของนายกได้ให้ผู้ใหญ่คนหนึ่งโทรศัพท์มาหาตนเพื่อเคลียร์เป็นการส่วนตัว แต่ตนนั้นยืนยันว่า ไม่ขอเคลียร์ส่วนตัว เพราะคิดว่าหากไปเคลียร์ส่วนตัวแล้วจะถูกอุ้มฆ่าจะทำอย่างไร ดังนั้นตนจึงเลือกที่จะมาพบนายเสกสกลที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อให้โอกาสชี้แจง นำหลักฐานมาหักล้าง ส่วนประเด็นในเรื่องของการทุจริตอะไรนั้น นายเสกสกลรู้ดี นายวีระยังกล่าวก่อนหน้านี้ ผู้เสียหายเคยยื่นร้องเรียนต่อหน่วยงานอื่นมาแล้ว เมื่อช่วงกลางเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ถูกล็อบบี้ว่านายเสกสกลจะยอมจ่ายเงินคืนให้เพื่อยุติเรื่อง และวันที่นัดเคลียร์ คือวันที่นายเสกสกลไปสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งผู้เสียหายไปดักรอเพื่อเคลียร์ แต่นายเสกสกลให้ลูกน้องมาขอร้องเขาว่าอย่าเพิ่งเข้ามาร้องเรียน พร้อมรับปากจะคืนเงินให้ กระทั่งเมื่อ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา ได้เจอกับนายเสกสกลที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ย่านจตุจักร โดยนายเสกสกลนั้นทำท่าทีพูดจาดีกับผู้เสียหาย แต่สุดท้ายเข้ามาล็อกคอและทำร้ายร่างกาย ผู้เสียหายจนทำให้ผู้เสียหายนั้นทนไม่ได้จึงมาร้องเรียนกับตน นายวีระกล่าวว่า ขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ให้รับผิดชอบในเรื่องดังกล่าว เพราะก่อนจะแต่งตั้งนายเสกสกลเป็นที่ปรึกษาของนายกนั้น ก็ไม่เคยเชื่อมั่นในพฤติกรรม จึงอยากถามว่าเรื่องนี้นายกจะรับผิดชอบอย่างไร อย่างไรก็ตามเมื่อสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตนนั้นได้ยื่นกกต.เพื่อขอลาออกจากสมาชิกพรรคเสรีรวมไทยแล้ว เพราะต้องการให้สังคมเห็นว่าการขับเคลื่อนเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง นายวีระยังกล่าวต่ออีกว่าตนไม่ได้ใส่ความนายเสกสกลและ ไม่เกี่ยวข้องหวังผลประโยชน์ทางการเมืองตนจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างถึงที่สุดจะตามไปทุกที่ที่นายเสกสกลอยู่บ่ายนี้นายเสกสกลแถลงข่าวที่ไหนหรือวันไหนตนจะตามไปถามข้อเท็จจริงและไม่เข้าใจทำไมเสกสกลนั้นไม่กล้ามาพบตนกลัวอะไรเป็นถึงที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีหรือกลัวความจริง ถ้าไม่ออกมาเจอกันน่ะก็บอกกับคนทั้งประเทศที่นายเสกสกลยอมจำนนด้วยหลักฐานอย่างไรก็ตามตนมีเอกสารภาพถ่ายและคลิปเสียงทั้งหมดแสดงว่านายเสกสกลมีพฤติกรรมเรียกรับเงินและจะนำไปยื่นต่อปปช.ให้ตรวจสอบต่อไป